สวัสดีครับ ผมวิชญ์พงศ์เสาวรินทร์โกมุตครับ ในนามของฟาร์มผักสลัดเชอรี่ไฮโดรฟาร์มซึ่งตั้งอยู่ที่ 39 หมู่ 6 ตำบลโพไร่หวาน อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรีผักของเราในฟาร์มของเราเนี่ยมีทั้งหมด 6 ชนิด ก็มี Green Oak Red Oak Red Coral Finlay Butterhead Green Cos โดยเราทั้งหมดจะส่งที่ห้างสรรพสินค้าแมคโครครับผักที่เป็นที่นิยมของฟาร์มเราก็มี Green Oak กับ Red Oak ครับซึ่งลูกค้าจะนิยมใช้ผักตัวนี้มากฮะส่วนรองลงมาก็มี Finlay Red Coral Butterhead Green Cos ครับสำหรับ Butterhead กับ Green Cos นี่สามารถนำไปนอกจากทานเป็นสลัดแล้วก็ยังนำไปผัดเป็นน้ำมันผัดน้ำมันหอยทานได้ครับรสชาติดีครับผมทางฟาร์มของเราจะเน้นเรื่องความปลอดภัยเกี่ยวกับพวกสารเคมี เพราะเราจะ เน้นเรื่องคุณภาพของผักเป็นพิเศษที่เรานำมาใช้ เป็นการปราบศัตรูพืชพวกแมลงเพลี้ยไฟอะไรต่างๆ โดยเราใช้ PM ซึ่งจะเป็นสารอินทรีย์ ซึ่งปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคในการ ฉีดทางใบให้กับทางผักครับ ซึ่งทางฟาร์มของเราได้ใช้ PM มา ในส่วนร่วมในการใช้ฉีดทางใบให้กับพืชเนี่ยทำให้ ทางกรมวิชาการทางการเกษตรซึ่งมาตรวจสอบผักของเราว่ามีสารตกค้างหรือเปล่า ซึ่งปรากฏว่า ทางผักนี่ไม่มีสารตกค้างเรื่องเคมีเลยแล้วมีความปลอดภัยกับผู้บริโภคซึ่งทำให้เราได้รับ ใบรับรองตัว Q ของฟาร์มด้วยครับ ส่วนในการให้ปุ๋ยทางน้ำเนี่ยเราใช้ร่วมกับทางโอโรซอยเข้ามาช่วยส่วนหนึ่ง คือโอโรซอยนี้จะช่วยในการเร่งรากทำให้ผักนี่แตกรากได้เร็ว แล้วก็รากนี่มีความสะอาดรากจะขาวดีทำให้ผักนี่เจริญเติบโตได้ดี สามารถดูดอาหารได้เร็วขึ้นครับ แล้วก็ผมเคยทดลองใช้กับตัวนึงซึ่งผักผมเป็นโรค ซึ่งผมก็ถ่ายน้ำเก่าทิ้งแล้วเติมน้ำใหม่เข้าไป แล้วโดยผสมกับโอโรซอยเข้าไปอีกครั้งหนึ่งแค่ 20 ซีซีต่อน้ำ100 ลิตร ผักสามารถแตกออกรากมาใหม่ แล้วก็เจริญเติบโตได้ดีเหมือนเดิมครับผมยังไงแล้วทางฟาร์มขอฝากผัก สลัดของเราด้วยนะครับ โดยผักสลัดของเราจะขายที่ห้างแมคโครนะครับ มีสาขาเพชรบุรี ราชบุรี นครปฐม ศาลายา มหาชัย สาขาชะอำแล้วก็สาขาหัวหินครับ รับรองครับผักของเรารสชาติดีฮะกรอบหวานครับ แล้วก็ปลอดภัยเรื่องสารเคมีตกค้าง 100% เลยครับผม
ปิลามิด นั้นคือเครื่องหมายอยู่คู่ไทยสหายเกษตรเคมีพัน